สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน อ่ะมื้อนี้กับพ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้มาขวดทาน ขวดทานเปิดทาน เปิดเตาน้อยพี่น้อง เขาก็เปิด เอาทานขึ้นมา เขาก็เปิดเอาขึ้นมา ไม่ดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวส่วนนิดนึง ส่วนเหลือน้อยเดียว เปิดเตาน้อยไม่ได้เปิดเตาใหญ่ มื้ออื่นก็สิเปิดเตาใหญ่กันท่าน <laughs> เปิดไปเรื่อยๆพี่น้องสองเตามีสองเตา เปิดไปพร้อมหยิบไปน้ำ เครื่องเอาขึ้น เครื่องก่อเครื่องหยิบไปพร้อม มีสองคนสามคน ขึ้นมาแล้ว เบิด บนเบิดแอดแลดพี่น้อง <laughs> ไม่เบิด บนนี่ก็เบิดเพื่อน ไม่เบิด บ่มีหอดสนเลยตัวนี้ เตา20 สอบพี่น้อง เตาบ่ใหญ่ แต่เตาใหญ่นี่ได้40กว่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเปิดถ่าน เปิดถ่านเปิดเตาเนาะ มาเปิดเตาถ่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละเนาะ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้ไก่น้อยลอยลมแหน่เด้อ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ